304
แดงวีโก้ครับ
ทำเวลาได้หลาย2 1ไป
ราคาลู่ลง ไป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 
ไปลูกไป
สปีดออกจากฐานดีเยี่ยมนะครับตั้งโตตั้งล่ำได้ไปอาลาดนะครับพี่น้องครับ
มาจะมาเข่งคักแท้ปล่อยไฟเอาเลข400บ่ปล่อยแนวนี้
การทำงานดีเยี่ยมนะครับ มากหน่อยซ้ำใดโปรดติดตามนะครับ
ครับนี่เขาเอิน
รุ่นกันที่
ว่าปล่อยบังไฟแจ้งเกิด
ระดับรุ่นกันที่ความสูงดวกหรือบ่ดวกติดตามกับแดงวีโก้
ทางกรรมการ
นะครับ
เตรียมประกาศ
หางของแดงวีโก้นะครับลงหลังคาเต็นท์แดงๆนี่นะครับพี่น้องครับรุ่นกันไปนะครับรุ่นระทึกนะครับ40ผ่านแล้วนะครับตอนนี้ ตึง
345
345ครับชัดเจนนะครับ
ลงมาไกลนะ
<laughs>